สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผม Besperz นะซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะผมไม่จากไปไหนนะผมโดยในวันนี้นะผมมาล้างแค้นต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับดูนะผมซึ่งผมก็ไปหาสมบัติของด่านเขาเรียกว่า Into the Future หรือว่าอะไรนะผมไปหาสมบัติของที่มันตีเพิ่มเอเลี่ยนมาแล้วนะผมอย่างแรกเลยก็คือคริสตัลอควานะฮะจงการโจมตีพลังต่อเอเลี่ยนแต่ส่งพลังขึ้นอย่างมากนะผมก็คือมันจะเพิ่มการส่งพลังขึ้นต่อเอเลี่ยนนั่นเองนะฮะก็ 100%เรียบร้อยนะผมแต่อันต่อไปนะผมก็คือ คริสตัลพลาสมานะผมการโจมตีต่อเอเลี่ยนส่งพลังขึ้นอย่างมากเช่นกันนะผมแต่อันนี้ยังไม่ 100% นะผมเนื่องจากว่ามัน ดวงผมไม่ดีอ่ะไม่เจอสักทีนะผม ไม่เคยได้จะสีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลยฟาร์มได้เท่านี้ก่อนนะผมซึ่งผมจะลองแค่รอบเดียวนะผมเปิด max เปิด sniper ไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ผ่านก็ไปลงอย่างอื่นแล้วนะครับผม ซึ่งทีที่ผมเอาไปก็จะคล้ายๆเดิมนะผมก็จะมีนี่เลยนะผมแมวนักกล้ามข้างแมวแทงนะผมแล้วก็ แมวขั้วคตะราชันนะฮะเอาไปรับตีเอเลี่ยนนั่นเองผมเนื่องจากว่าตัวละครเอเลี่ยนผมไม่ค่อยจะมีนะผมตัวที่แบบว่าตีเอเลี่ยนนะฮะตัวที่3ก็คือแมวแฮกเกอร์นะผมเอาไปเผื่อได้ปล่อยนะฮะไม่รู้จะได้ปล่อยหรือเปล่าแล้วก็ตัวที่5ตัวที่5นะผมแมวดับเพลิงกาจิยัมมะนะฮะไอตัวนี้ที่เอาตัวคือผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะปล่อยนะ ก็เอาไปเฉยๆนะครับผมแล้วก็แมวมหามุดคลั่งนะครับผมอากิระเงานะครับผมเปลี่ยนร่างก่อนหรือเปลี่ยนร่างเอาอากิระร่างธรรมดาไปก่อนนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ผมอัพเลเวล19มาแล้วนะครับผมยังอัพไม่ถึง20นะ แล้วก็3ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมนะผมมีเทรันทูล่าบูอาสกาแล้วก็ไฮบริดเลนะครับผมมารอบเดียวไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะผมเปิด ก็สมบัติไปด้วยเผื่อผ่านเปิด max แล้วก็เปิด sniper ไปโอเคนะครับผมเราจะไปแบบรอบเดียวเท่านั้นโอเคนะผมก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าผมไป เล่นมาละผมไม่ได้เล่นเนี่ยผมไปคิดวิธีการเล่นมานิดหนึ่งละ เราจะพยายามนะผมไม่ลุกมากนะครับผมพยายามดองตังนะฮะดองตังเข้าไป ดองตังไปดองตังไปฮึบ ฮึบ ฮึบ แล้วก็โอเคส่งเทรันทูล่ากับ แล้วก็เราส่งอาสกามานะครับผม ฮึบโอเคอาสกามาแล้วก็ส่งตัวแทงไปตัวหนึ่งนะครับผมตัวรับติดเอเรียน แล้วก็ส่งอากิระเงา ปุ๊บโอเคอากิระเงามาปุ๊บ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  แล้วก็ส่งแมวแฮกเกอร์ออกมาก่อน แมวแฮกเกอร์เราจะได้แบบว่ารับโจมตีจากด้านหลังนะผมมันจะได้โจมตีจากด้านหลังนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนีโอไปหนึ่งทีก่อน แมวแฮกเกอร์ คือปัญหาของผมติดอยู่ที่ตัวนี้เลยเว้ยตัวแรดนะผมส่งอันนี้ไปเฮเวอรี่เลไป ผมติดปัญหาที่ตัวแรดนะผมตัวแรดผมไม่สามารถตีมันได้นะฮะผมก็เลยไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปจัดการมันดีโอเคปั๊บลดการโจมตีแรดไปแล้ว เฮ้บ ส่งไปส่งไปส่งตัวรับตีไปก่อนนะผมตอนนี้ทุกตัวเรา MVP ไม่ใช่ MVP ทุกตัวเราติด cooldown หมดนะครับผม ส่งไปทุกตัวเลยเพิ่มตัวแรกตัวที่หนึ่งจะไม่ตายนะฮะแต่ทีมเราตายไปเยอะแล้วโอ้ my god ที่ผ่านแล้วกู มีแววว่าจะแพ้อีกแล้วนะผมสงสัยต้องไปฟาร์มในสมบัติให้100%หรือไม่ก็ฟาร์มแมวก่อนนะโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จะส่งอะไรแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะอธิกาไปเทนทุล่าไป โอเคนะผมแรดยังไม่ตายเฮ้ยแต่เขา knockback ไปเยอะละ ด้วยผลงานของ sniper ของเรานะผมส่งอันนี้ไป มันจะได้ตายยากๆเอ้ยมันจะเดี๋ยวมันจะตายปีเบาๆนะผม ส่งตัวรับตีไปเรื่อยๆส่งตัวรับตีไปส่งอากิระเอาไปนะผมอากิระเงานะฮะโอเคโอเคโอเค อุ้ยได้ตีแล้ว โอเคนะผม ปึ๊บอุ้ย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 ผ่าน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 อุ้ยมันเด้งหลายทีแล้วมันเด้งแล้วเด้งโอ้โหโอ้โหโอ้โหแลดมาสองตัวชิบหายละ ที่หาละแลดมาสองตัวแลดมาสองตัว นี่โอไปก่อนปึ๊บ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 โอเคปึ๊บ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 ต่อข้างบนออกมาก่อนตังเราเหลือนะผมแล้วก็ส่งอันนี้ก่อนฮัมบรีเรย์ออกมาก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าเรย์เราถึกนะฮะโอเค โอเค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  ส่งไอเดียไปก่อนไปลด damage มันจะได้ตีเราตายยากๆนะครับผม ฮึบเราตีเขาช้าไม่เป็นไรแต่เขาก็ต้องห้ามตีเราตายด้วยเช่นกันนะฮะ มีแววว่าจะผ่านแล้ว หรือเปล่า ถ้าผมไม่สามารถผ่านไอ้แรดสองตัวนี้ไปได้ผมก็จะไม่ผ่าน ฮึบ โอเคโอเคอุ้ยแรดสองตัวนี้ตายแล้ว ฮึบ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 ส่งไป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  ปั๊บ ปั๊บเอ้ยเอ้ย ฮึบนีโอปั๊บปั๊บปั๊บสกัดไปสกัดดาวรุ่งไปเรื่อยๆนะผมเรียบร้อยโอ้โหตายไปแล้วทุกคนเรียบร้อยนะผม ปีศาจตายไปเรียบร้อยนะฮะโอ้ my god ผลจากการเปิดแม็กมาฮะผมเอาตรงๆนะผมรู้สึกว่าผมชนะเพราะการเปิดแม็กนะครับผมรอบนี้นะฮะโอ้ my god ชนะแล้วนะครับผมส่งเรไปไม่ใช่เรสิเทรันทูน่านะครับผม MVP ของรอบนี้นะผมยกให้กับแม็กกับ sniper นั่นเองนะผมเนื่องจากว่าช่วยกัน knockback นะผมแล้วก็ตัวนี้นะผมแมวแฮกเกอร์นั่นเองนะฮะ ไม่โดนการโจมตีนะผมแต่ damage ไปเรื่อยๆนะครับผมแมวแฮกเกอร์3ตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะโอเคนะครับผมโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วผมได้ตีบ้านเขาเรียบร้อยแล้วโอเครอชัยชนะไปได้เลยนะฮะคะแนน557อู้ได้โอ้โหระดับดีเลิศนะผม พลังลึกลับเปิดใช้ด่านต่อมามาดากัสการ์นะผมซึ่งผมก็เข้าสู่โหมดการเล่นแบบปกติของผมแล้วนะผมโหมดการเล่นปกติของผมจะมีแมวนี่ก่อนเลยนะผมแมวคลั่งนะกล้ามคลั่งแล้วก็แมวกำแพงนะผมตัวที่3นี่คือผมลืมเปลี่ยนหน้านี้ ผมจะมี2-3ตัวนี้นะผมตัวปกตินะฮะแล้วก็รอสนใจว่าโอ้ my god โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขามาหนักเขามาหนักหน่วง แล้วก็จะมีแมวแฮกเกอร์นะผมแมวอาใจนะผมแล้วก็แมว ตีเหล็กนะผมตีดำตำซอมบี้แล้วก็เทรันทูล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จับ ขยันนะผมขยันนะฮะขยันประมาทนะผมการประมาทเป็นหนทางสู่ความตายเนอะผม โอเคตีบ้านเขาเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้เราเลยออกมา ด่านต่อมาเคนยานะผมเจอเอเลี่ยนเหมือนเดิม จ้ะ มาด่านซาฮารานะผมรู้สึกด่านนี้ใช้ stamina 70เลยนะฮะไม่รู้จะเดือดหรือเปล่านะผมโอเคเรามา เล่น step เดิมนะผมก็คือส่งทุกตัวไปเราส่งเทรันทูล่าออกมานะผม แล้วก็รอส่งอสิกาออกมาโอเคหมูเยอะหมูเยอะหมูเยอะแบบนี้นะผมเอาตังค์ไปหนึ่งทีแล้วเมื่อกี้แล้วก็รอส่งเอ้ยผมกด2ทีเหรอโอ้ my god นะผมเมาเบิร์นิดนึง ปับ รอตังค์โอเคส่งอสิกาออกมา ปับโอเค easy easy เปล่า easy แล้ว easy แล้วนะผมแล้วก็ส่งเฮโร่ไรออกมาแล้วก็ยิงนีโอไปหนึ่งทีปับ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  นั้นให้เขากลับไปนะครับผม แล้วก็รอเทรันทูล่าตัวที่2โอเคชนะแหละฮะ โอเคนะผมเจอหมีนะผมเจอหมีสีสีเอเลี่ยนนะผมสีฟ้านะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหาต่อเราหรือเปล่าแต่ผมคาดว่าไม่น่ามีนะครับผมเนื่องจากว่าผมค่อนข้างเก่งนะฮะ แต่คลิปที่แล้วกูแพ้ไปตั้งเยอะ <laughs> โอ้ด่านนี้เจอเทวดานะผมเจอหมูเทวดาที่หาแล้วทุกคน ที่หาละที่หาละที่หาละ ที่หาละที่หาละไม่ใช่หมูด้วยมันคือฮิปโปฮิปโปเทวดา โอเค โอเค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 ผมไม่รู้นะผมว่าผมจะเอาตัวอะไรไปตีเทวดาดี น้องเรเอ้ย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 ยิงเนี่ยออกปับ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  ฮึบ ฮึบออกไปออก ออกไป โอ้เกือบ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 หุ้ยมาเยอะจัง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  มาเยอะจังอย่างนี้ต้องเอาไซเบอร์แคทออกมาก่อนแล้วก็เอามาโอเคโอเค เราไม่มีตัวตีเทวดานะผม ตอนนี้ผมไม่ได้อัพตัวอะไรที่มาตีเทวดาได้มาเลยนะผมส่งเทรันทนาออกมาก่อนอัพตังไปหนึ่งทีแล้วก็รอส่งเฮนรี่ออกมานะผมมาลด speed เขานะผมมาชะลอนะฮะ ปั๊บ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 โอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้นะผมเลือดเท่าไหร่เลือดครบละ42,000โอ้โห เกือบละเกือบละเกือบละอีกนิดนึง นิดนึงเท่านั้นเด้อผมเกือบแพ้ ยิงดีโอไปปับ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 โอเคนะผมชนะแล้ว เกือบแล้วนะผมเปิดมาด้วย happy นะจะพูดว่า happy นะผมฮิปโปนะผมฮิปโปเยอะแบบนี้ก็ เกือบไม่รอดนะผมฮิปโปเทพนะฮะ หมาเรามาอยู่กันที่ด่านอาร์เจนตินานะผมเมื่อกี้ผมแพ้ไปสำหรับด่านนี้นะผมด่านนี้มันจะส่งระเบิดเอเลี่ยนมาแบบหนักหน่วงมากๆนะผมเพราะงั้นเราจะดองตังไปนะผมไม่แน่ใจว่ามันเงื่อนไขการส่งของมันคืออะไรนะ แต่ผมจะโอเคส่งมิวออกมาก่อนนะผมโอเคเรียบร้อยละเรียบร้อยละ ปรับอ๋อสงสัยจะเป็นเงื่อนไขการตีป้อมนะผมถึงจะส่งเอเลี่ยนออกมานะผมเออดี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 แล้วก็ส่งเนี่ยมาโอเคโอเคโอเค เราค่อนข้างเอ้ยผมมั่นใจว่าผมชนะว่ะผมชนะแน่นะผม โอเค โอเค ส่งอันนี้ออกมาแล้วก็ส่งเจ๊ออกมาด้วยนะผมแล้วก็เอาตัวออกไปเอาตัวออกไปปึ๊บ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 มารอรับตีกับเอเลี่ยนนะผมด่านนี้มันจะระเบิดตัวไม่ใช่เอเลี่ยนในตัวสีดำนะผมเป็นจิงโจ้ดำเยอะๆนะฮะผมนี่ไง เยอะตรงไหนวะ มาแล้ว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 เห็นไหมแม่เออเกือบแล้วผมเมื่อกี้ผมแพ้ไปนะฮะโอเคโอเคเรียบร้อยนะผมชนะไปนะผมหลังจากที่เราเตรียมการมานะฮะแพ้รอบเดียวไม่มีรอบสองนะผมด่าแบบนี้ <laughs> เมื่อกี้คือผมแบบว่าส่งตัวไปตีป้อมเล่นๆนะผมมันก็ระเบิดตัวจิงโจ้ออกมาผมจิงโจ้ดำด้วยนะเออผมก็เลยรับตีนไม่ทันนะผมโดนใส่หน้าไปโอเคนะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอยู่ติดตามกันนะครับผมแต่ผมว่าคลิปหน้านะผมน่าจะได้ตีกับบอสของบทนี้แล้วนะผมเป็นบอสของ Into the Future ซีซั่น2นะผมบทที่2นั่นเองนะฮะผมว่าผมน่าจะได้ตีกับบอสตัวนี้แล้วนะเออแต่ไม่รู้นะผมว่าด่านต่อไปจะมีอะไรนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะติดอีกหรือเปล่านะฮะโอเคนะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ